พ่อ เฮาให้อีหล่าเอาผัวเลยเนาะ
อ้อ ก็คิดว่าจั่งซั่นอยู่เดี๋ยวนี้ บ่เอา เอาบ่เอา กูก็สิให้มันเอาอยู่ กูเบิ่งผัวมึงแล้วกับน้องนี่ ส่งจองหองใส่กันอยู่
ก็ว่าอยู่ คิดอยู่
กูก็
คิดคือกัน บังคับได้บ่ล่ะพ่อ
ฮะ
บังคับมันเอาบ่ล่ะ
มันต้องได้แหม มันบ่ลื่นเฮาดอก
มันไปไสล่ะบัดนี้
แต่ว่ามันเข้าไปทาง
หั่นนั่นน่ะ
เฮือนครัวบ่หั่นเด้
ออกมาเด้อ พุ้น
นางเอ้ย มานี่ก่อนพ่อดู ให้พ่อถามดู
มันจะบ่ฮ้ายเฮาบ่
ฮ้ายบ่ย้าน กูย้านแต่มันบ่ฮ้ายกูหั่นนะ
เข้ามาพี่ เพิ่นมีแนวสิถาม
อิหยัง
เอามานั่งลง กูสิถามมึงอยู่เดี๋ยวนี้
ถามอิหยัง
ว่ากูอยากให้มึงแต่งงานซะละอีหล่าเดี๋ยวนี้
แต่งจั่งใด
กูได้
เป็นสาวแล้ว แต่งได้แล้ว
กูเหลียวเบิ่งมันพอแต่งแล้วมึงเดี๋ยวนี้
คนมักก็เอาโลด เพิ่นก็ดีอยู่
สิข่อยไปเอาไผ ข่อยทันได้อยากได้ผัวก็ได้
ฮะ แต่ว่ากูเบิ่งอยู่นี่ ได้บ่อยากได้ก็เอาโลด
มันก็ฐานะดีเด้อล่ะ ก็รอปานนั้นล่ะตั๊ว เงินเขาก็มี
เออ
รถเขาก็มี มีแต่หนี้หลายหน่อยนึงแค่นั้นสิเป็นหยัง
ตาย ข่อยบ่ทันได้อยากได้เว้ยพ่อ
เอาซะก่อน เอาซะก่อน ฟังความพ่อ อย่าลั่นพ่อ พ่อมองเบิ่งเดี๋ยวนี้นี่ มันผิดจากกูหลายเติบแล้ว เดี๋ยวนี้ กูอยากให้มึงเอาก่อนมัน เอาซะเนาะ
จ้า จ้า
เออ บ่ยาก คันเอาวางใด มันลั่นปากก็รีบบาดนี้
ก็ให้มันคุยกันแล้วก็แล้ว แต่ก็หมั้นกัน
เออ
หมั้นกันก่อนแล้วค่อยมาแต่งเอา
ก็คิดว่าจั่งซั่นล่ะเดี๋ยวนี้ ก็จะคิดว่ามันมาหมอไว้หั่นละ
จ้า
เอาแม่นบ่ ตกลง
ก็สิได้เอาตั๊ว พ่อว่าจั่งใดข้อยก็สิเอาจั่งซั่นล่ะ
มันดีแล้ว คันฟังความพ่อ เฮ็ดหยังมันก็ค้าขายมันก็ขึ้น หาหยังมันก็ได้
อยู่โดนแล้วมันเฒ่าเด้
อย่าคือพ่อ พ่อนี้หนู 30 ปีค่อยได้เอากับแม่มึง เกือบแม่นบ่ได้นำเขา กับย้อนผู้เฒ่าคุ้มจั่งซี้ละ
จ้า
เอามาแล้วพอดีอยู่ตัวละยังวะ
เอาแต่น้อยก็ได้เลี้ยงหลานเนาะ
จ้ะ
อย่าเลี้ยงหลานแล้ว
เดี๋ยวนี้ได้เลี้ยง ให้มันได้เห็นหน้าลูกหน้าหลานแน่แม่
พ่อก็เฒ่าแล้ว ยังก็ย่านพ่อบ่ได้เห็นหน้าหลาน พ่อก็เลยให้เอา เอาจะได้หลานไวๆ ตั๊ว
ตกลงแล้วลีเนาะ
จ้า
เออ เอา
ให้เพิ่นมาขอกันเนาะ
เออ เดี๋ยวนัดมื้อนัดเว็นเขามาก่อน บ่โดนดอก โอ้ ไหนน้อ มื้อนี้คือเป็นสังหรณ์ใจเนาะ มันสิถืกรางวัลที่ 1 บ่ จั่งใดน้อ อีหล่าก็บ่เห็น หลายมื้อแล้ว บ่ออกมาหา มานั่งถ่าอยู่หม่องเก่าหม่องเคยมาก็บ่มาหาจักเทื่อ บ่ฮู้บ่ว่าพี่อ้ายคิดฮอด
เฮ็ดหยังพี่อ้าย
เอ้า อีหล่า
ข้อยมีแนวสิมาบอกเด้นี่
เฮ้ย บ่ต้องบอก คันมานี่พี่อ้ายก็ฮู้จักแล้ว
ฮู้จักว่าหยัง
อีหล่าฮักแม่นบ่ จั่งออกมาหา
ก็ฮักหั้นแหล้วเนาะ แต่มื้อนี้ข้อยมีแนวสิมาบอกเจ้าเด้
หยัง สิขอเงินค่าเทอม
บ่
สิไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
มันเป็นเรื่อง
สิไปเที่ยวเบิ่งหนัง
บ่
หยังซั่นน่ะ
อีพ่อเพิ่นสิให้ข้อยเอาผัวซั่นเด้
ฮะ
ให้ข้อยเอาผัว
เอา สิเอาจั่งใด สิเอากับไผ
จัก เพิ่นบอกให้ข้อยเอา ข้อยก็เลยมาหาเจ้าก่อนนี่
โอ้ย โอ้ยเนาะ ว่าแล้วกูฝันบ่ดี สิเอาจั่งใด อีหล่าก็สิบ่คิดฮอดอ้ายบ่
คิดฮอดนั่นแหล้ว
ไปเอาผู้ใหม่มันก็เป็นผู้ใหม่เด้ มันก็หมดขาดจากกันเด้ อ้ายก็บ่กล้าไปใกล้เด้บาดนี้
ถึงกายข้อยสิอยู่นำเขา แต่ใจข้อยก็อยู่นำเจ้าคือเก่าหั้นล่ะ
มึงสิเอามาหาแม่มึงติใจ กูบ่อยากได้ใจเด้ กูอยากได้คน
เอ้า เฮ็ดจั่งใดซั่น เอื้อยลาวก็เทิงบังคับข้อย ข้อยก็บ่ได้ว่าข้อยอยากได้ดอก
บังคับก็บังคับหั่นตั๊ว สิว่าจั่งใด บุญเฮามีร่วมกันมาส่ำนี้
คันชาติหน้ามีจริงก็ เฮาก็เกิดมาคู่กันซะเนาะ ชาตินี้คือสิบ่ได้ดอก
อีห่านี่เว้าบ่คิดเนาะ
เป็นหยัง
ชาติหน้าหากูเกิดเป็นหมาเนี่ย มึงสิเอากันได้บ่ เว้าหยังเว้าบ่คิด เอ้ย ตั้งอยากเอาที่นี่ละ
จักล่ะ ถ้าเทื่อชาติหน้ามันได้เกิดมาพ้อกันแหมอ้าย
กูบ่เคยเห็นบักใดเกิดมาคือเก่า ตายแล้วก็ตาย
เออ ข้อยไปอยู่นำเขา ข้อยก็สิลอยมาหาเจ้าคือเก่าหั่นละ
อะไรก็ที่ถืกตีนเขาเนี่ย
คันชาติหน้าเจ้าเกิดเป็นหมา ข้อยก็สิเป็นหมานำเจ้าคือเก่าหั่นละอ้าย
บ่ต้องมาเว้าดอก มึงเกิดเป็นควายเลยดิ
เจ้าก็สิบ่เป็นควายนำข้อยนั่นติ
เออ คันอีหล่าเกิดเป็นควาย อ้ายก็ คันขอได้ อ้ายสิเกิดเป็นคนมาเลี้ยงควายคือเก่าหั่นล่ะ
เอ้า คือเป็นควายนำข้อย
บ่แล้ว บ่ถนัด
เอ้า สิเป็นคนเลี้ยงควายซั่นติ
เออ ขอแต่มึงเกิดเป็นควายแม่ซั่นล่ะ
เอ้า
กูเป็นคนเลี้ยง กูก็สบายใจ ไป เมือโลด ย้านเพิ่นเห็น มันสิ้นสุดกันแล้วล่ะ
ข้อยเมือเด้อพี่อ้าย
เมีย เมือตั๊ว นี่ล่ะนี่เมือ พี่อ้ายขออีกจักเทื่อได้บ่
ขออีหยังพี่อ้าย
ขอดอกสั่งลา
โอ้ย เอา
ซ้ำเขาบ่ทันมาเห็น
เอาได้ซั่นน่ะ ดอกสั่งลาซะเนาะ
ดอกสั่งลาก็นอนลงติล่ะ
โอ้ย สุดท้ายก็มาลอยรอเอาข่อยอีกคือเก่าเนาะ ข่อยไปก่อนเด้อพี่อ้าย เดี๋ยวลาวสิสงสัยข่อย
เออ ฟ้าวไป โอ้ย หมดสิทธิ์แล้วกู มึงอย่าว่ากูสิยอม กูบ่ตาย กูต้องไปหาหมอเสน่ห์ กูได้ยินแล้ว นางฟ้ามหาเสน่ห์ กูต้องไปค้นหาให้ได้
ตาย กูตาย ตาย กูตาย
เป็นหยังมึงเจ้าแม่
มึงจูดแม่มึงหลายแท้ ธูปก็ได้
จูดหลายเนาะ
โอ้ มันก็หลายโพด
กูบอกแล้วอย่าสูบกินใบมัน
ข้ารู้ข้าเห็น กูเห็น มื้อนี้สิมีคนมาหากู เตรียมของไว้ ว่ากูมาหา มาหาแม่มึงบ่
หัวซื่อ
เขาว่าอยู่แถวนี้ นางฟ้ามหาเสน่ห์ อยู่ป่านี่ป่าดงดิบ
ข้ารู้ข้าเห็น
นั่นอุ้ยแม่นอีหลี
มึงอยากได้เขาแม่นบ่ กูรู้กูเห็นทุกอย่าง
โอ้
มึงอยากได้เขาแม่นบ่
โอ้ย
โอ้ย
คือรู้เนาะเจ้าแม่เอ้ย
กูหัวเบิดทุกอย่าง
นี่บอกนางฟ้ามหาเสน่ห์
นี่ละนี่ละโอ้นี่ละโตโก
ปาด บ่ทันได้เว้าหยังกะฮู้ เฮ็ดจังไดมาคือ เสียใจแท้เขาสิเอาผัวหนีจาก มีแนวซอยบ่ ซอยได้เปียง
ง่ายนิดเดียว
พามันลักหนีบ่
บ่ต้อง บักกูมาทอง เอาน้ำมันต์มา
เอา อันนี้หยังนี่
กุมารทอง
กุมารทองเห็นเสียคือ
เฮ้ยกูบอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดแนวนี้อย่าเฮ็ดแนวนี้ กุมารทองมึงเก่า สีเหลืองมาใส่มึงได้ไหม ตายกุมารทองจุดถูกหลายหด เอาน้ำมนต์ไป ซิดใส่ผ้าผู้ใด ผู้นั้นแล่นน้ำเป็นอัน
แม่นบ่
แมน
จักบาทน้อค่าค่ายนี่
9 บาท
9 บาทนี่ก็คือเหรียญบาท9 เหรียญ
บ่
เนี่ย
9 บาทพระ
ว้าว สิบ่หาจนหัวงอกพุ่นติ เส้นไว้ก่อนได้บ่เจ้าแม่
เอา3 บาทก่อนได้บ่ มัดจำแม่หมอซะก่อน
มัดจำ
มัดจำซะก่อน
แต่คันได้ เขา
มาอีก
มาเป็นเมียอีหลีนั่น
เอามาใส่อีก
สิได้หลายกว่า9 บาท
โอเค
เออ มื้อนี้มานำหาแต่ว่าคันเห็นแล้วก็สิขอเอาไปใช้ลองเบิ่งก่อน
เอาไปเลย
แน่นอนแม่นบ่
แน่นอนบ่เกิน3 มื้อเห็นผลเชื่อกูโลด
แม่ง สาธุไปก่อนเด้อ โอ้ยเจ้าดีใจเด้ มึงสิไปไสน้องเมียเอ้ย มึงเสร็จกูแท้
คอกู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 
พริก
คอกูแค่แล้ว บีบเอากูทำไมโอ้
กูเบ่บ่เป็น
กูแหงเมาถูบ เอากูจะก่อน บีบเอาคอกูจะก่อน โอ
อะสิ้แตกลงไปบักข้าว
ย
โอ้ย เอื้อยกับพ่อไปไสวะ ลมก็แฮงหาย เงินไผล่ะ
โอ้ยคือขยันแท้ละ
มาแต่ไสพี่อ้าย
โอ้ยมาแต่ไร่แต่นาพุ่นละ
เอาบ่ ไปอิหยัง
ไปหาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนั่นน่ะ
เจ้ามาหยัง มาเบิ่งข่อยบ่
โอ้ยก็ให้เบิ่งแหน่ถอนก่อนสิจากกัน
โอ้ย
อีหล่าไปเอานั่นให้พี่อ้ายแหน่นะ
เอาอิหยังพี่อ้าย
เอาน้ำมากินแหน่ไป ไว้เอาไว้ก่อน
โอ้ย
น้ำมากิน
แป๊บนึงเด้อซั่น แม่ง
อีกสักครู่มึงต้องแล่นมากอด มาหอมพี่อ้าย แน่นอน เจ้าแม่นางฟ้ามหาเสน่ห์สยาง เห็นมากับตาแล้วศักดิ์สิทธิ์ ฮู้หมดว่าเฮาสิไปหยัง โอ้ ที่รักมาเร็วๆ เด้อ ที่รักจ๋า มาเร็วๆ เด้อ
เฮ็ดหยังน้อจ้า
ฮะ
แน่
นี่อิหยังเกาะ
ขอกอดแน่
เดี๋ยว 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 เสื้อเจ้าตินี่
เสื้อข่อยนี่แหละ
ว้าย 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 เจ้าแม่ เจ้าแม่ มาซอยแน่ โอ้ย สิใส่ผิด สิใส่ผิด อยู่บ่ได้แล้ว อยู่บ่ได้แล้ว อยู่บ่ได้แล้ว